ดีค่ะ พบกับครูเหมียวเหมือนเดิม คลิปนี้คลิปที่ 34 แล้วนะคะ สูตรที่เราจะฝึกวันนี้ก็คือสูตรที่ 28 สูตรรวมการบวก 8 บวก 8 นิ้วไม่พอให้ลบ 5 บวก 3 บวก 10 นะคะ ซึ่งปกติเราบวก 8 เราทำไงนะ เราลบ 2 มือขวาเพิ่ม 10 มือซ้ายใช่ไหมคะ คราวนี้เราลองมาดูกันว่าสูตรนี้ใช้ยังไง คราวนี้แบบฝึกที่ใช้ฝึกสูตรนี้นะคะ จะอยู่หน้าที่ 140 กับ 141 อันนี้ยกตัวอย่างหน้าที่ 140 นะคะ ดูข้อแรก เซต 25 เซตขึ้นมาแบบนี้ บวก 8 อ้าว ปกติบวก 8 เราลบ 2 เพิ่ม 10 คราวนี้เราลบ 2 ได้ไหม ไม่ได้ เวลามีอยู่ 5 อยากจะลบ 2 เราต้องทำไงคะ ลด 5 เพิ่ม 3 นั่นเอง ต่อไปเราก็บวก 10 ปกติ เอาใหม่นะคะ 25 บวก 8 ลด 5 เพิ่ม 3 แล้วก็เพิ่ม 10 บวก 8 อีกทีหนึ่ง ลด 2 เพิ่ม 10 ได้ เห็นไหมคะ ต่อไปลบ 10 ลบไป คำตอบข้อนี้คือ 31 ต่อไปข้อ B บ้าง 16 บวก 8 ลด 5 เพิ่ม 3 เพิ่ม 10 บวก 5 อีกทีนึง บวกได้ บวก 8 ลด 2 เพิ่ม 10 ได้ค่ะ คำตอบคือ 37 ต่อไปข้อ C มีอยู่เท่าไหร่เอ่ย 15 บวก 8 ติดนิ้วโป้งให้ลด 5 เพิ่ม 3 เพิ่ม 10 บวก 6 ดีด 5 6 บวก 8 นิ้วพอลบ 2 ได้ไม่ติดอะไรก็ลด 2 เพิ่ม 10 คำตอบคือ 37 ต่อไปข้อ D 13 เซตขึ้นมาเลย บวก 2 ลด 3 เพิ่ม 5 ก่อน บวก 8 ลด 5 เพิ่ม 3 เพิ่ม 10 บวก 8 อีกทีหนึ่งลด 2 เพิ่ม 10 คำตอบคือ 31 ต่อไปข้อ E ค่ะ 11 เซตขึ้นมา บวก 14 10 ก่อน บวก 4 ทำไงคะ ลด 1 เพิ่ม 5 บวก 8 ลด 5 เพิ่ม 3 เพิ่ม 10 บวก 8 อีกทีนึง นิ้วพอ ลด 2 เพิ่ม 10 คำตอบคือ 11 ต่อไปข้อ F 19มี 1 กับ 9 ลบ 13ลด 10 ลบ 3 บวก 8 ลด 5 เพิ่ม 3 เพิ่ม 10 บวก 8 อีกทีหนึ่ง ลด 2 เพิ่ม 10 คำตอบคือ 22 ต่อไปข้อ G มีอยู่เท่าไหร่คะ 17 เซตขึ้นมา ลบ 12ลด 10 ลบ 2 บวก 8ลด 5 เพิ่ม 3 เพิ่ม 10 บวก 8 อีกทีนึง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเถียงตัวครูเหมียวเองว่า อ้าว ก็ลด 5 บวก 3 บวก 10 มี 5 ให้ลบไหมคะ ไม่มี นิ้วจะบังคับเราเลยว่าจะใช้สูตรไหนถ้าเราคล่องแล้วนะคะ ลด 2 เพิ่ม 10 คำตอบคือ 21 ข้อต่อไป 16เซตขึ้นมา บวก 18 10 ก่อน 8 ไม่ได้ละ ลด 5 เพิ่ม 3 เพิ่ม 10 ลบ 3หายไป 3 บวก 8 ลบ 2 ได้ไหม ไม่ได้ มี 5 ให้ลบไหม ก็ไม่มี แสดงว่านิ้วพอ 5 6 7 8 คำตอบคือ 39 ต่อไปข้อ I มีอยู่ 25 บวก 8ลด 5 เพิ่ม 3 เพิ่ม 10 บวก 9 เรียนมาแล้ว ลด 1 เพิ่ม 10 ลบ 21 คำตอบคือ 21 นั่นเองค่ะ อีกข้อหนึ่ง โจทย์ว่าไงคะ 17เซตขึ้นมา บวก 8 ลด 5 เพิ่ม 3 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร ลบ 5 ได้ก็จริง แต่ตรงนี้มี 3 ไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นใช้สูตรไหนคะ ลด 2 เพิ่ม 10 ต่อไปบวก 8 อีกทีนึง ลด 5 เพิ่ม 3 เพิ่ม 10 บวก 8 อีกทีนึง ลด 2 เพิ่ม 10 คำตอบคือ 41 โอเค รอบแรกก็ลองดูก่อนนะคะ รอบที่ 2 ก็ลองทำตาม รอบที่ 3 ทำได้ด้วยตัวเอง ถ้าติดตรงไหนสงสัยตรงไหนทำตรงไหนไม่ได้ ทักหาครูเหมียวได้เลยนะคะ จบคลิปนี้สวัสดีค่ะ